ที s <S ่คณะสงฆจันทราหานติกรผเดตประนนั่อเดี๋ยวเดี๋ยวานที่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ฟังไม่ฟังดีอยู่เท่าที่เห็นน่าจะประมาณทีว่ามปด้าด้ีอยู่คก่อนนั้นก็เป็นฝ่ายระราชา พราะว่าจะมีพระเจ้าเข้าถวายสักการะนะครับผมโดยนะมาอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงกระบอกทีนี้เป็นเร็วดีง่ายดีและก็ได้ของดีนะเอาอย่างเจโจ้เนี่ยแบ่งทันหนอ่มกับต่ำรบพระคุณเจ้านะครับ,รบไว้ไก่อนต่ำรับ เป็นครูบาอาจารย์นะครับประสงค์ในการที่จะเข้าถวายสักการะสำหรับโยมท่านใดที่มีเครื่องบูชาสักการะเนี่ยผมจะมีบาทบาทบ้างบาทมีคนไหนใ่มากคนนั้นจะรวยเร็วกว่าเขาอจ้างไปเลยอตตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะให้วางวัตถุมงคลนะครับแวัตถุมงคลเดี๋ยวเตรียมวัตถุมงคลให้ต่อเรื่องนะเพราะว่าจะไม่ให้โยมนั่ง นะพอจะยิ่งน่งยิ่งช้านะครับหลังจากที่เราเป็นประตูน้องพ่อแล้วเรื่องใครมาใครกลับเรื่องนี้ต่อเลี้ยวขาออกผ่านถ้าให้มาตรงนี้อาจารย์ครับตรงนี้สอโรคนะต่อจากเรียนหลวงพ่อแล้วก็ แต่ีว <inaudible> <Man feels S 2> ่าต no ่อมาก็ขออนเกียิไกวา5นะต่อหน้าหลวงพ่อเลยกเก็ขอก็มาก็มีจังจัอยีัอยานีมาลขอเรียนเชิญตอแือนเพื่ได้ยังมาจริงประเพณีนี้กทมานามจะจมาอะไรคะ ด้านเขาไปจากนั้นโยนติดล้านไม่มีมอเรตรงนี้ดินานตรงนี้ยิงนะแต่ตรนี้เพราะว่าไม่ให้าสกรกไม่อมไมยอมไมอมไมอมบอกหในถงีได้รับของคนไหถวายหง้อมาอย่างดีครับอย่างเดียวของดีต้องรับมือหงพ่อเคย ข้าผมก็บ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่าข้าคนนครสวรรค์รู้ดีก็ะชุนครสวรรค์ก่อนสำหรับหลวงพ่อก็ปีหน้าก็คงจะไม่มีปีนี้เป็นปีครับเข้าด้านโน่นท่านที่อยู่ทีโน่นหรือรูปตึกใหญ่ยอดรวมสมัยพร้อมด้วยคณะสง ได้มาครับ้กำลังใจตรงมี้ตรงสองน่งเล็กงเล็กงเล็กแมวผู้ใหญ่ใหญ่สำคัญทุกสิ่งทุกอย่าในปัจจุบันนั้ถึงข้าวปลาอาหารมันจะได้รับทานอย่างมากมายต้องสมอัวแตแต่ถ้าหากว่ากำลังใจไม่มีนี กัใรใช้ได้เลยกำลังใจนี่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นอาตมาในฐานะตอนนี้กำลังออกในรายการสร้างคนดีดำวัดกระสู่บ้านสร้างวิบาลให้กับโัวเยมออกทุกวันวันนด่กหละหลนแห่ง เราจะขอฝากกับลูกลกที่มาเนี่ยทุกคนเนีได้นำเอาประวัติปฏิบัติที่หลวงพ่อได้เริ่มใะ้ในปัจจุบันนี้แก้ไขให้เกิดความสามารถทีในปัจจุบันในปริเทศกสมายสามารถที่จะกระหั่ แต่สม so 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 ัยก่อนก็ได้บความสรรมะขีสุขะสังขัดจัความธรรมะขีที่ไหนมีที่นั้นก็มีความสุขทางแต่อย่าต้องฝากไว้กับพวกเราที่มาอยู่กันณในขณะนี้เพื่อการสร้างพื้นฐานของพระพุทธศาสนาให้มากที่สุดแล่ไม่น้อยให้พวกเราเนี่ยให้ ได yup. ้ว่าเส้นห้าไม่ได้ให้กลับเป็นท่องเส้นห้าก็ไม่ได้ไม่ไดครับพยายามจะเจอมาพบกับลูกเขียนอีกก็ต้องเส้นห้านะถ้ามาพบปุถุสัตว์นอะก็ต้องเส้นห้าได้เพราะเส้นห้าเป็นพื้นฐานของปุถุสัตว์นะเปลี่ยนพระคนลบผิวหนังของคน้ต้นไม้แบบปูดเปรือออกไปเนี่ยตาย พราะเป็นทงแรกของโลกถึงนห้าเสงนห้าพ่อถ้าทุกคนมีเิ้นห้าแล้วสบายตอนนั้นเราอยากสบายต้องท่องเส้นห้าให้ได้จะทุกคนเราไปหากันไปหา,ปหาสิ่งสบายตันนะั้นไม่ถูก,กต้องเพราะนั้นอะไรจะเกินรทธพูดก็ทำผสมกันไม่ได้รทธพูดก็ทำผสมเนะี่ยเป็นที่ แก้ร้อนถอนความหนาวเราได้อย่างมากมานจังหวาเป็นชื่นขึ้นนั้นสูงถูกงั้นพระพุทธเจ้าเป็นแล้วลูกๆลูกทุกคนจะจะมีแต่ความสุขมีความเจริมดังในวันนี้กรขอใธิใจแล้วก็ขอพูดว่าสิ่งละอันตังแล้วอาารยเปลี่ยนกรีขอให้ลูกหลูกทุกคนกลับไปปฏิบัติและจะมีแต่ความสุขความเจริญ ว่การงานทุกปิะการีกิดทึนรอกราถวายที่สการะแต่บระเดพระคุณท่านายวาระเจรนญนอายุครบ80ปีในปี2553นี้อําำนาจูสบุนเวลาศรีบารมีของพระตั้นให้ใร เทพองทั้งหลายจงปกป้อง,งรักษาคุ้มคองโดยเวชัยให้พระเดชพระคุณไปพ่อพระคุณธรรมศรรคุณจงมีอายุยิ่งยืน,ย,นยาวนานเป็นมิ่งฝันเป็นกำลังใจของชาวไทยและชาวพุทธทั้งชาติให้มีความสุขความจเจริญสืบต่อไปเราของขอใช้เสียงนี้กล่าวคำถวายเครืงสักการะอุชาในโอกาสนี้ อิมินาสกาเลนะโพรอปชาอาจาริยังโอเชมิกาเยนะวาจายะวาเจเดสาวาสังเคโอกรรมังปะกตาเมยัง ý kiến của chúng tôi rất là quan tâm đến sự nghiệp của chúng อบายเรื่องสักการะป,ประเดชพระคุณเจ้าถวายพระศุกร์เจ้าขอเจ้าหน้าที่อ,อาบรช่วยสงสัญญาถ้าไม่หมดกบยกมืออะไรพรยครับจะพร้อนะ้านนี้ต้องดนยังมาัาพระรูปไหนนะคระับนะ ผมมาลลยเวียนถวายพระด้วยนะ เขาที่ซึ่งก็ถือว่าเป็นหมของล้ำสิทงหลายกันท่ปาดิปีกยกจิกันมาในเดือนยันีพนักพอาวไม่ขาวรออยู่นะกระพรอนเดียวไหจ้ารยอมจะขานยกที่จะเข้าถวาจักรวพอาจอาออกไปเลยจะต้องไปเข้าข้านต้ ก็โมสรนี้ท่มีนะตอนนี้ขออุตส่าห์ให้คณะผสมซะก่อนนะเจ้าของวรับผมก็ยังดีนะเดี๋ยวนะขอให้แม่ชีก่อนนะขอให้แม่ชีก่อนนะครับหมดพระขอให้แม่ชีก่อนแม่ชีเดินมาเลยะรแม่ชีไม่ต้องพูดข่าวน้ำ พาะคารว่านนะครับหนุ่พี่พร้อมพงไม่ต้องขอตอมาละลุกเลยแม่ลุกเลยลเลยื่นมือมาใกล้ๆหลวพ่อห่ง ไม่ดีนะข้อขาวนัน่นเดข้อขาวแม่ขาวจะเดินตามประสมเข้าไปเพราะในกองุนยมตนะต,ต้องล้ลไปใม่ั้นต้องลใหไปเพื่อให้เกิดการหยุดวาการที่ต้องพ้วยการน่าจะต้องตยจะพัหนึ่งลูกขาวหกขาวเยอะตรงนี้หมดเลยนะครับขอแค่ชุดนี้ด้านนี้เดียวกัดแค่หนึ่ง รอดูข้างในเพอยขอขอตได้ไหรอาจารย์อาบอกาขอเวลาอีกห้าหนาทีแม่ามนเลยลงบนาเดี๋ยวยเดี๋ยวปล่อยมาเลยเดี๋ยวปล่อย่อยปล่อยเดี๋ยวด้านนั้นไปไปต่อแถวเลยครับต่อแถว เข้ามาเข้ามาเดี๋ยวๆเข้ามาหลวงพ่อป้าป้ามามายำเภอสองก็เริ่มรอบนี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยมมากคุณเยอะเลยคุณมีคนเยอะมาก